จิตก็ลอย,ยไม่ปรากฏไปด้วยอืมแต่ว่าจิตที่หลุดพ้นอย่างนี้มันได้ประสบกันเข้ากับภาวะอันหนึ่งซึ่งไม่มีความทุกข์สูงสุดที่ดับสิ้นแห่งความทุกข์สูงสุดใช้คําว่านิพพานนิพพานมัวก็ดับลงแห่งกิเลสดับลงแห่งความโง่ดับลงแห่งความหลงความเข้าใจปิดซึ่งเป็นเหตุให้เกิดโลภะโทสะโมหะ ดับกิลเลสเหล่านี้ลงไปหมดเหมือนกับดับไฟเพราะกิลเลสเหล่านี้เป็นของร้อนเหมือนกับไฟแล้วก็ดับไฟเสียคำว่านิพพานแปลว่าดับดับแห่งความร้อนดับแห่งของร้อนพวกทีก่ติดตัวตนเอา,านิพพานเป็นตัวตนอีกทีหนึ่งนิพพานนี่ถูกยึดถือว่าเป็นตัวตนนี่รันดอนความว่างจากทุกข์ นิรันดอนถูกยึดถือเป็นตัวตนนิรันดอนให้ตัวตนของตนเที่ยวไปสุดแล้วเข้าไปฟังอยู่ในตัวตนนิรันดอนแล้วก็อยู่กันอย่างนิรันดอนอย่างนี้ไม่ใช่หลักพุทธศาสนาเป็นหลักศาสนาของฝ่ายที่มีตัวตนฝ่ายที่มีตัวตนพุทธศาสนาเป็นพวกที่ไม่มีตัวตนดับโดยดับสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตน จะได้เรื่องนี้ต้องพูดกันยืดยาวพูดกันอีกพูดอะไรก็ได้ว่าไอ,อ,อ้ความรู้สึกว่ามีตัวตนมันเป็นสัญชาตญาณแม่บดลอดลูกออกมาเป็นสัญชาตญาณทั้งหลายต่างๆนาน,นาเอาแล้เราจะพิจารณากันถึงสัญชาตญาณลูกๆสัญชาตญาณที่คลอดออกมาจากสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตนนะกันกันสัก สักครั้งหนึ่งก่อนสักคราวหนึ่งสักครั้งหนึ่งสำหรับเป็นการเริ่มแรกของเรื่องนี้ให้ถึงจุดที่ประสงค์ของเรื่องเมื่อมีสัญชาตญาณเกิดขึ้นได้เองว่ามีตัวตนตัวตนอย่างนี้มันก็เกิดสัญชาตญาณต่างๆนานา ที่กล่าวว่าในเรื่องของสัญชาติญาณของวิทยาศาสตร์ชีววิทยาของการศึกษาสมัยใหม่เราเอามาจากเรื่องที่มันตรงกันกันกบหลักเกณฑ์ของกิเลสในพุทธศาสนามาพิจารณากันก่อนมาค่อยกำหนดให้ดีๆจะได้ พูดต่อไปว่าสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตนนั่น,นมันได้ทำให้เกิดสัญชาตญาณคือความเห็นแก่ตัวตนความเห็นแก่ต,ตนเยพร้อมๆกันนั้นก็มีสัญชาตญาณอย่างอื่นที่มันจะแวดล้อมไอ้ความรู้สึกอันนี้ว้าย ดังนั้นมันจึงเกิดสัญชาตญาณแห่งการกินอาหารคำว่ากินอาหารน่ะว่ามันต้องอยากมันต้องกินมันต้องหากินจนได้มันต้องต่อสู้สุดเวียงเพื่อให้ได้กินนี่เรียกสัญชาตญาณแห่งการกินอาหารและมันก็มีเกิดสัญชาตญาณแห่งความกลัว อะไรที่น่ากลัวว่าจะทําลายตัวตนเป็นศัตรูแก่ตัวตนแล้วมันก็กลัวท่านั่นแหละนั่นเด็กๆมันก็รู้จักกลัวอะไรสิ่งที่มีรูปร่างแปลกประหลาดเพราะมันเป็นอันตรายแก่ตัวมันจึงกลัวแล้วมันจึงร้องไห้เด็กๆเห็น <laughs> คนรูปร่างประหลาดน่ากลัวมันก็กลัวท่านั่นนะไม่ต้องมีใครสอน พราะมันมีสัญชาตญาณแห่งความกลัวเกิดขึ้นเมื่อได้เผชิญกับเข้าสิ่งที่เข้ากับสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นอันตรายนี่มันจึงมีสัญชาตญาณแห่งความกลัวแล้วมีก็แล้วมันก็มีสัญชาตาาญาณในการต่อสู้